วันนี้เราจะมาเปิดเผยความลับของกันและกันด้วยการเล่นเกมเคยหรือไม่ เดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะเปียกที่สุดไปดูกันเลยครับ ยืนครับ
ไอวินมึงผลักน้องทำไม
อะไร
มึงอะผลักน้อง เอ้า
เอ้า
ยังไม่ทันถามเลย
ยังไม่ได้ถามเลยน้องสาว
ทำไมร้อนตัวจัง
รีบเล่นเกิน
โอเคนะ
โอเคกูไม่น่าไปเยี่ยวเลย
ขอบคุณครับ ก็เนื่องจากตอนนี้นะครับเรามีสมาชิกใหม่เพิ่มมีวิวกับฟ้าเข้ามาในแบบในทีมเรานะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาเพิ่มความแบบสนิทสนมกลมเกลียวกันมาทำความรู้จักกันด้วยการเล่นเกมเกมนี้เราเคยเล่นแล้วเมื่อปีที่แล้วชื่อ
ครับผม
ใช่
เกมว่าเคยหรือไม่
ทำไมผ่านมาปีเดียวเรามีเรื่องให้เคยแล้วเหรอ
อะไรนะไม่พวกเรารู้หมดแล้วไง
อ๋อ
แต่ว่าเด็กใหม่ๆพวกนี้เรายังไม่รู้
แล้วเอาเรามาทำไม
ที่จริงเราไม่ต้องเล่นก็ได้นะ
เผื่อเรามีเรื่องอัปเดต
อ๋อ
เราจะได้แบบให้ฝั่งนี้รู้ได้ไงทุกคนน่าจะเคยเห็นฝั่งสองคนนี้แล้วนะครับไอเบฟไอแนนเล่นเมื่อปีที่แล้วแต่ว่าคนใหม่ก็คือมีฟ้าเพิ่งมาใหม่นะครับมีวิวแล้วก็มีวินปีที่แล้วเนี่ยมาแล้วแต่ว่าเป็นตากล้องอยู่
ค่ะ
นะครับก็เลยแบบครั้งนี้ก็ถือว่าให้แบบมาถ่ายด้วยกันเกมนี้ไม่มีอะไรมากง่ายๆเลยเดี๋ยวจะมีคุณถามคำถามเราว่าใครเคยจุดๆถ้าใครเคยก็แค่ตักน้ำแล้วราดหัวตัวเองแค่นั้นเลยง่ายๆแต่ถ้าเคยนิดๆก็อาจจะแบบ
มาเล่นด้วย ขันเล็ก
ขันเล็กเคยมากๆอาจจะสองขันเคยแบบบ่อยๆก็อาจจะลงไปทั้งตัวก็แล้วแต่ทุกคนนะครับก็เข้าใจนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำความรู้จักกันเลยดีกว่า
ผมบอกเลยว่าวันนี้ผมไม่เปียก
แจกอาวุธก่อน เอามา
โทษ
โอเคคำถามแรกนะครับใครเคยลาหยุดเพราะอกหักร้องไห้จนมาทำงานไม่ไหว
มันมีคนแบบนั้นด้วยเหรอวะ
ใครมันจะอ่อนแอขนาดนั้นวะ
มันมีด้วยเหรอวะคนแบบนั้น
หนูว่าไม่มีหรอก
ใช่ป่ะ
เราต้องแยกแยะถูกปะ
อันนี้คือที่พวกมึงลาหยุดกันนี่พวกมึงไม่ได้ป่วยเหรอ
ป่วยเจ็บคอไงนิดหน่อยมีท้องเสียบ้าง
ร้องไห้เหรอ
ก็เลยไปเข้าห้องน้ำที่บางแสน
อกหักแล้วไปบางแสนเหรอ
ใช่
ทำไมไปไกลอย่างวะ
ขนาดนั้นเลยเหรอวะวิว
อันนี้เรื่องนี้เกิดขึ้นนานยังครับเพราะว่าในความทรงจำพี่เนี่ยวินมันเคยลาหยุดแหละแต่
ไม่มีป่วยครั้งหนึ่ง
ไม่เคยแบบเฮ้ยพี่ขอลาหยุดเพราะอกหักไม่มีนะ
ใครก็จะไปบอกว่าลาอยู่เพราะอกหักมีเหรอเขาก็จะมาแอบดิ
มึงแอบเหรอ
ไม่เคย
พี่ถามหน่อยคิดเองหรือว่ามีคนแนะนำ
ฮะ คิดเอง
คือทำเอง
ทำเอง
อ๋อแต่แค่ครั้งเดียวเอาโอเคเข้าใจได้แล้วฟ้า
แรก
แรก
ที่มา
อ๋อ
มันมีวันนึงที่หนูหยุดที่ทะเลาะกันที่มึงร้องไห้ใช่ปะ
อ๋อที่มึงบอกว่า
มึงเคยลาพี่ด้วยเหรอ
เคยมันร้องไห้ไง
ตอนไหนวะ
วันนั้นน่ะในห้องอ่ะเราไม่รู้เหรอ
ไอ้แนนถือว่าให้อภัยแล้วกันครั้งเดียวใช่ไหม
ครั้งเดียว
โอเคเฮ้ยต่อไปนี้ใครอกหักบอกกูตรงๆเลยก็ได้นะเหมือนบีมโทรมาหาพี่เลยพี่เป็ดหนูอกหักจะให้หนูไปทำงานไหมพี่บอกว่าทำไมอะบีมอกหักแล้วไม่ทำไม่ได้อะหนูไปได้นะแต่หนูไม่มี feel ทำงานพี่ก็เลยให้อังั้นเอาไป500บีมเอาไปกินหมูกระทะแล้วก็ค่อยมาอีกวันหนึ่ง
เฮ้ยอย่างนี้ก็ดีนะเราก็อกหักบ่อยๆก็ได้กินหมูกระทะ
ไม่กูเป็นคนดี
เราดูเลย
โอเคคำถามต่อไปครับใครเคยไล่ให้พี่เป็ดไปนอนข้างนอก
โอ้โหใครมันจะกล้าทำแบบนั้น
จิตใจมึงทำด้วย
ใครมันจะไปกล้าท แบบนั้น
ทำไมมึงไล่กูออกข้างนอกอะเบบ
ผมไม่เคยไล่พี่ผมบอกให้มานอนด้วยกัน
มันจะนอนได้ยังไงน้องสามคนน่ะกับคนที่กูไม่รู้จัก
ทำไมจะไม่รู้จัก น้อง
เรื่องนี้เบบจะเล่าหรือให้พี่เล่าครับ
พี่เล่าเลย
เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเลยเมื่อวันปีที่แล้วพี่ไปถ่ายคลิปที่พัทยาเราถ่ายตอนเช้าใช่ไหมถึงตอนเย็นๆตอนดึกแล้วก็ไปดื่มกันแล้วพอดีว่าน้องชายพี่ไม่บอกว่าใครแล้วกันเรื่องนี้เบบจะเล่าหรือให้พี่เล่าครับ
โอเค
น้องชายพี่เอาหญิงมาดื่มด้วยพี่ก็ไม่ติดอะไรอยู่แล้วความสุขน้องและทีนี้ก็ดื่มกันขากลับก็แปลกๆแล้วทำไมไม่ไปส่งสักที ทำไมแบบเอ้ยขึ้นรถด้วยกันกับกูแปลกใจแล้วเฮ้ยทำไมผู้หญิงคนนี้นอนขึ้นลิฟต์พร้อมกูอีกขึ้นรถไม่พอขึ้นลิฟต์ด้วย
ขึ้นรีฟอร์มด้วย
แต่ก็แบบคิดในใจว่าเฮ้ยคงนอนกับไอ้แน่แหละพอถึงห้องชั้นพี่ปุ๊บพี่ก็เดินออกไอ้เบฟกับหญิงก็เดินออกมาไม่ใช่เบฟเบฟไม่ใช่เบฟเบฟจะเล่าหรือพี่เล่าครับน้องชายพี่กับผู้หญิงคนนั้นก็เดินออกมาพี่ก็แบบ
โอเค
คงมาส่งหรืออะไรไงหรือไม่ก็แบบรู้ในใจแล้วก็ไม่ติดอะไรก็เดินไปเข้าห้องปุ๊บพี่ก็ไปถึงพี่ก็ล้างหน้าล้างตาก่อนไงเมาไงออกมาปุ๊บจะขึ้นเตียงนอนพี่นอนกับไอ้เบฟไปปุ๊บ ตอนแรกนอนสองพอตอนนี้มันปกติมันต้องมีหนึ่งคนในเตียงแล้วรวมกูเป็นสองแต่ตอนนี้บนเตียงมันมีสองรวมกูเป็นสาม
เพิ่ม ผีหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าผีไหมแต่พี่ก็แปลกใจแล้วน้องชายคนนั้นพี่อ่ะด้วยความเป็นห่วงพี่ชายกูไม่มีที่นอนก็บอกว่าพี่เป็ด นอนข้างๆผมได้เลยพี่ เป็นมึงนอนนะ
แล้วทำไมพี่แบบไม่นอน
เออเตียงมันต้องใหญ่
อ่ะนั่นแหละก็
ใช่อ่าง
น้องชายพี่มีความสุขไงพี่ก็เลยโอเคออกมานอนโซฟานอกห้องแต่ไม่ใช่เบฟทุกคนไม่ใช่
อ๋อ โอเค
ไม่ใช่ไม่ใช่
เบฟ
คำถามต่อไปครับใครเคยอึแตกกลางห้าง
โคตรเหม็นนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
รีบล้างเกิน
อึยังไงวะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็คือมันไม่ถึงห้องน้ำใช่ไหม
เออรีบล้างเกิน
อาบน้ำ
ฟ้าเหรอ
ไอ้ฟ้ามันจริงไม่แต่ว่ามันตอนเด็ก
ทำไมวะ
หูรูดไม่ดีเหรอเด็ดไม่ทันเหรอ
ไม่
พอคือตอนแรกมึงก็เดินเล่นปกติมึงก็แค่จะลองตดแต่มันก็เลยเถิดไปที่
โอ้ถ้าเรื่องตดพี่อัดอ๋อคอร์รัปชัน
ไม่พี่เป็ดก็มีแต่ไม่ใช่ที่ห้าง
เฮ้ยอ้าว
อธิบายนะครับ
ห้างสมัยนั้นอ่ะมันไม่มีไอ้นี่ใช่ป่ะเขาเรียกอะไรที่ฉีดตูด
ที่ฉีดตูดเหรอ
มันมีแต่กระดาษชู่แล้ว
สมัยนี้ก็ไม่มีที่ฉีดนะสมัยนี้
อ๋อ
ไม่มี
ไม่มีบางห้างมีบางห้างแล้วแบบห้างใหญ่ๆอะมีด้วยความเด็กอ่ะก็แค่เช็ดแค่รอบเดียวอ่ะแล้วก็ไปเดินต่อคือคนเราอ่ะมันจะได้กลิ่นของตัวเองใช่ป่ะเอ๊ะทำไมมันได้กลิ่นแปลกๆวะแล้วพอกลับบ้านไปอ่ะถอดกางเกงออก
ทิป
อ๋อมันเลอะ
ใครเคยแอบเอาแปรงคนอื่นมาแปรงใครไม่รู้แต่เดินเข้าไปในห้องน้ำแล้วก็แบบอยากแปรงฟันแล้วก็ไปหยิบแปรงคนอื่นมาแปรงฟันตัวเอง
ที่ไหนกันกู
อ๋อไอ้ฟ้ามึงเอาแปรงใครอ่ะ
สุดอะ
น่าจะพี่อาร์ตมั้ง
หนูรีบเหรอ
หนูรีบ
หนูรีบเหรอ
ไม่คือแบบหนูมาวางแปรงไว้ข้างล่างแล้วทีเนี้ยคือหนูมาหาแปรงไม่เจอหนูก็เลยโอเคงั้นเอาแปรงคนอื่นมาแปรงก่อนละกัน
แล้วบอกพี่อาร์ตไหม
ไม่ได้ขอเพราะว่าแบบไม่รู้ว่าของใครไง
ไม่แล้วตอนนี้อันรู้ยัง
ความผิดไม่สารภาพด้วย
แล้วแม่ฟ้ารู้ไหมฟ้าเป็นคนยังไง
ไม่มันรีบมันรีบรีบตั้งแต่ขี้ในห้างอะไรเนี่ย
จัด รีบจัด
มันยังดีนะพี่มันไม่ไปห้องไอแนนเพราะว่าแปรงไอแนนจะมีสองแปรงแปรงฟันกับแปรงตีน
รอบตัวไป
เกือบไป
กูเคยแล้ว ไม่กูเกือบเคยเกือบ
โอเคโอเคโอเค
ตอนที่ถ่ายห้องมึงไง
โอเคโอเค
นะครับข้อต่อไปใครเคยขโมยของกินพี่เป็ด
แย่มากเลยนะ
นี่ถ้าเชอแตมอยู่นี่โดนไปทั้งบ่อ
อากาศมันร้อน
เฮ้ยแนนมึงสายขาดจังวะ ขโมยอะไรวะ
น่าจะบ่อย
บางทีเรานั่งใกล้กันไง
ไม่เกี่ยวใกล้กัน
เวลาทำงาน
มันลืมบ้างหยิบผิดโค้กเคิร์อะไรมันตั้งอยู่แล้วก็เอ้ยของเราหรือเปล่าที่เคยเปิดไว้
อ๋อ
โอ้ไม่ต่างกันเลย
พี่เป็ดก็เคยกินของไอ้แนน
ไม่เคยกิน
งั้นพี่ก็ได้เคยกินของแนนเฮ้ยแต่คำถามมันของกูนี่
มันต้องเป็นของ
เอาแล้วพี่ลั่นไหม แต่อันนี้เรื่องจริงคือบางทีอ่ะมันไม่ตั้งใจ
มันสลับ
ตั้งใกล้กันแล้วแบบมันชอบเอาของมาทางฝั่งผมอ่ะแล้วผมก็ชอบเอาของไปฝั่งมันแล้วมันแบบบางทีมันหยิบผิดมันลืม
เอาล่ะต่อไปครับใครเคยแอบหลับในเวลางาน
ไม่บอก เอ้ยให้พอชุ่มฉ่ำแล้วกัน
ตื่นแล้วไม่หลับแล้ววันนี้ไม่หลับแล้วทำงานลื่น
ๆก็หลงมาด้วยกันนะ
อ่ะเคยด้วยก็ได้เคยด้วยก็ได้ ไอ้เบฟโทรศัพท์พังปะเนี่ยแล้วมึงมาวางไว้ตรงนั้นไอ้เบฟ
ใครเคยมองคนอื่นทั้งที่มีแฟนอยู่แล้ว
อุ้ยไม่ดีเลย
ไม่ดี ไม่ดี
อย่าไปทำนะเว้ยมันไม่ถูกต้อง
ถ้าไม่รู้ว่ามีแฟนอยู่แล้วนับไหม
คือมึงมีแฟนแล้วมึงไม่รู้จะมีแฟนเหรอ
ตัวเองอะมีแฟนอยู่แล้วแล้วไปมองผู้หญิงคนอื่น
มองในที่นี้คือมองแบบอยากได้
มองเฉยๆพอมองเฉยๆพอ
อ๋อปกติ
โอ้อันนี้น่าจะต้องลงไปทั้งตัวนะ
ไอ้แนนก็เคย
มึงบอกคนนั้น คนไอ้โคตรหล่อเลย
มึงงั้นมึงก็เคย
ให้โอกาสให้หนูหายใจบ้าง
ไม่แต่นี่คือมองเฉยๆนะครับคน
มองเฉย
มองแล้วมองแล้วฟ้าไม่เคยเลยเหรอ ฟ้าไม่เน้นมองฟ้าเต้นเลย
ใครเคยโดนสาวในแอปหลอกให้เปย์
หลอกเงินเหรอ
หลอกเงิน
แค่ในแอป
ในแอปอะแอปอะไรก็ได้โห แอปเฟซบุ๊กแอปไลน์
เปย์เงินเหรอ
ไม่เราหลงในเสน่ห์หลงในเสน่ห์ของเขาตอนเขาไลฟ์สดอะไรอย่างงี้ไง
ไลฟ์สด TikTok แล้วไอ้ส่งของขวัญนะ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
อุ้ยไม่รู้มีหลายคน
มีหน้าเงินเดือนออกทีไรพี่เป็ดครับเบิกก่อนได้ไหม
เสียมากสุดเลย
ก็ประมาณ3,000
เราได้อะไรไหม
ได้แรงบันดาลใจในการทำงานต่อ
ได้แรงบันดาลใจดีสัตว์เงินหมด แล้วทุกวันนี้เปย์ไหม
น้อยลงแล้วน้อยลงแล้ว
แต่ก็ยังเปย์
แต่ก็ยังเปย์ พี่เป็ดเบิกค่าน้ำมัน
ใครเคยตดในห้องทำงาน
ทำไมเป็นคนอย่างนั้นล่ะ
ตดให้คนอื่นดมแล้วก็ไม่ยอมรับ
ตดมันไม่ดีหรอก
ไอ้แม่ด้วยเหรอ
โอ้โหตัวดีเลยลุกมาพี่เบสพี่เบส
ใส่หน้างง
ใครเคยจ้างคนอื่นทำงานให้ตัวเอง
โอ้โห
โอ้โหไม่ดีเอาเป็นตัวอย่าง ไม่ดีเลย ไม่ดีเลย
งานอะไรวะ
งานอะไรวะ
อดีตแล้วนาน
อยู่ในสตูนี้ไหม
ก็เงินพี่เป็ดก็เงินพี่เป็ด
บริษัทเราดีครับใครที่เป็นเด็กฝึกงานถ้ามีเงินส่วนกลางในการเนี่ยเอาไปจ้างคนอื่นทำเล่มจบ
คอนเทนต์คอนเทนต์
โอเคไหม
ใครเคยโดนผู้หญิงเทเพราะนั่งสองแถวกลับบ้าน
แรงมาก
คุ้น
คือตอนแรกหญิงจะกลับด้วยแล้วเห็นสองแถวแล้วไม่กลับเหรอ
ตอนแรกดิวมาแล้ว แต่ว่าไม่กลับพอเห็นเรากลับสองแถว
อ๋อสมมติว่าเจอกันในร้านเหล้ากำลังจะกลับด้วยกันแล้ว แต่พอแบบเฮ้ยนี่เดี๋ยวเขาเรียกรถนะ
อาจจะคิดว่าแบบรถตู้ออกไปเจอรถสองแถวแม่งหนีเลย
ใช่เหรอ
ใช่
มีเรื่องคนแบบนั้น
หนูเคยเห็นลาง
เก่งกระถิ่น
อ๋อตอนนั้นไม่รู้เรื่อง
คือเรื่องเป็นไงวะทำไมพี่ไม่รู้เรื่องวะ
พี่จะขี่คอผมอยู่
วันนั้นอ่ะเราอ่ะให้รถตู้กลับไปก่อนเพราะเรากลับดึกเราบอกว่าเดี๋ยวเราเรียกรถกลับเองเราก็เลยกลับรถสองแถว
แล้วหญิงตอนแรกจะมาไก่เบฟพอเห็นรถปุ๊บ
ขึ้นรถสองแถว
ก็กลับเลย
ใช่
ใครเคยรถไฟชนกัน
ไม่เคยไม่เคยไม่เคยเป็นคนแบบนั้น
อยากขี้เลวอ่ะ
อยากขี้เหร่เฉย
พวกกันสนุกว่ะ
เอ้ารออะไรน้องชาย
อ๋อไม่เหมือนกันของผมรถไฟคุยกัน
คือรถไฟปรึกษากันเลยเหรอ
ไม่แต่ของพี่เริ่มตอนเด็กๆแล้วของเบฟอ่ะ
อ๋อของผมทำงานปีแรกออกมาว้าว
ทำไมมาทำงานที่นี่เสียคนทุกคนเลยวะ
พี่ค่อนข้างให้อิสระมันก็เลยแบบมีเวลาทำนู่นทำนี่เยอะ
ไม่ผมเป็นคนดี
วันนั้นมึงชวนกูไปบางแสนอยู่เลยล่าสุด
กูเป็นคนดี
น้องไงนะ
น้อง
ใครเคยเห็นพี่เป็ดอยู่กับผู้หญิงที่ไม่รู้จักบ้าง
โอ้ย
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
เวอร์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 เพราะเขาถามใครเคยเห็นไอเบฟอยู่ผู้หญิงคนอื่นที่ไม่รู้จักบ้าง
โอ้โหแม่เอาสาดนั้นไปเลยเอาสาดนั้นไปเลย
ทุกคนอย่าไปเชื่อว่าครับอันนี้มันเป็น acting
โอ้โหวันนั้น MG อัด7 คน
ใครเคยแอบกินของคนอื่น
กินอะไร
ของกิน
โอ้ก็ปกติเคยกิน
ปกติอ่ะมันไม่ได้เขียนชื่ออ่ะ
ฟ้าทุกคนเขาเรื่องถามคนของกินคนอื่น
เอาบางทีเราไม่รู้
ไม่รู้พี่มันอยู่ในตู้เย็น
ไม่รู้ก็ถามดิ
ถามแล้ว
เคยถามแล้วมันไม่มีคนตอบ
แล้วมาตอบตอนหลังที่เรากินไปแล้ว
คนนั้นจะกินแล้วมันก็มาถามหาอันนี้มันหายไปไหนอ่ะ
คือ
ใครเคยชอบคนมีเจ้าของ
มีเหรอวะ
ถ้ามีแบบนั้นเอากระทะทองแดงมาเลยดีกว่า
คือต้นงิ้วอ่ะ
เอาตักว่าพี่ ตักว่าทำไม
วันนั้นหนูได้ยินอยู่
ไม่มี ไม่มี
มีปะเนี่ยมีปะเนี่ย
คืออะไรอ่ะ
เจ้า
ใช่เหรอทำไมมึงเป็นอย่างนี้ตลอดเลยวะเป๊ป
ไม่ใช่คืออันนี้เราเลยปกติผมไม่ยุ่งกับคนมีแฟนเลยนะเพราะรู้ว่าเข้าใจความรู้สึกว่ามันเป็นไงแต่คนเนี้ยคนที่ผมโดนอ่ะคือเขาบอกว่าเขาไม่มีใครคือไม่มีเลยพี่แล้วทีเนี้ยผมมาจะเช็คก่อนว่าแบบเอ้ยมีแฟนหรือเปล่าเข้าไปดู IG ดูไฮไลท์
ไม่มีหรอกไอจีเนี่ยไม่มีรูปใครเลยเหมือนโสด
แต่ก็ไม่
เอามันอาบเลยเอามันอาบเลย
นั่นแหละโดนหลอกอ๋อ เขาหลอกเขาหลอก
ใครเคยเมาเละเทะที่เชียงใหม่
พี่โดดลงไปพี่โดดกันลงไปเลย โอ้โหทุกคนเลยอ่ะดูดิ
มันเป็นเรื่องปกติครับทุกคนเนี่ยเราไป hang out กันของบริษัทไปกันทุกคน
ตอนแรกก็จะเมาแหละสักพักเริ่มแล้ว
ห้อยคิวผมกลับบ้านเฮ้ยไม่เมาไม่เมา พวกเมาพวกอ่อน ขายไปทำไม
ใครเคยไปเที่ยวกับเพื่อนแต่ไม่เคยอยู่โต๊ะเลย
เอาดูโอเลยเหรอ
ใครเคยนอนกลนเสียงดังจนคนอื่นนอนไม่ได้
วิวพี่ว่านี่วิวต้องอาบว่ะ
ไม่ต้องลงไปไม่ต้องไป
ลืมบอกไปเนี่ยเอารองเท้าลงไปแล้ว
ไม่เป็นไรธรรมดา
อันนี้เอกฉันท์ครับอันนี้รู้กัน
มันทำงานเหนื่อยไง
ไม่มึงไม่เหนื่อยมึงก็คน
ใครเคยจีบเด็กเสิร์ฟ
โอ้โหแล้วกินข้าวอ่ะ
ได้เหรออย่างนี้มันได้เหรอ
ถ้าอันนี้กูโดนไอ้แนนก็ต้องโดนด้วยทำไมมึงดิว
แต่หนูไม่ได้เป็นคนจีบ
ลายยังอยู่ในลายมึงเลย อ๋อคือเรื่องมันอย่างงี้ฟังก่อน
ไม่ยอมรับ
เดี๋ยวคนก็ได้ผิดเราไปถ่ายคลิปที่จังหวัดนึงและทีเนี้ยเวลามาเหลือเราก็แบบไปนั่งชิลกันนั่งกินข้าวไปดื่มทีเนี้ยมันมีเด็กเสิร์ฟเป็น FC ไอ้เนี้ยไอ้แนนก็ดิวให้
อย่าเพิ่งพี่เป็ดอะมาสะกิด
มาสะกิดด้วยนะ
พี่เป็ดอะมาสะกิด ไอ้เนี่ยจัดการดิแล้วเรามันเป็นแบบพนักงานตัวจอย
ไม่
เขาสั่งอะไรเราก็ต้องทำ
ไม่เคยไปดูหนังป่ะหนังพวกแบบเกาหลีญี่ปุ่นป่ะมันจะมีพนักงานเว้ยที่แบบบำเรอหัวหน้าให้มีความสุข
อารมณ์แบบสนับสนุน
ไอแนนมันแบบ
จัดให้ทุกอย่าง
เดี๋ยวมึงจัดให้ อยู่เฉย
ใครเคยไปเที่ยวสงกรานต์กับพี่เป็ดแล้วหนีพี่เป็ดไปหาผู้หญิง
โอ้ อุตส่าห์มาเที่ยวด้วยกัน
ให้มาเที่ยวด้วยกัน
เอาสบู่ได้ป่ะ
ผมเป็นคนดี
มึงแอบไปหาผู้หญิงเหรอ
ไม่เดินเอ๊ะอะไรอะ
อะไร น้ำมันไหลลงมา
ทำไมมีแต่คนเจ้าชู้วะไม่ดูเป็นตัวอย่างวะ
โอ้ก็เพราะว่าดูเป็นตัวอย่างได้ถึงทุกวันนี้
ไม่น่าพูดให้เขา
มองหน้าก็รู้กันอ่ะ
คือแอบไปเที่ยวแอบไปหาหญิงเหรอ
ก็เดินไปเข้าห้องน้ำแล้วเดินมันลำบากคนมันเยอะก็เลยแวะนิดนึง
แวะหาเพื่อน
แวะหาเพื่อนอ่ะเพื่อน
ทำไมจมูกมึงบาน
ไปหาเสร็จแล้วไหม
คนมันเยอะไงพี่แล้วมันเดินกว่าจะถึงห้องน้ำผมก็เลยเอ้ยแวะเล่นน้ำมันร้อนก็แวะสาดกันไปนิดนึง
แล้ว
ก็เดินห้องน้ำแล้วก็กลับมาหาพี่ไง
แล้วขอไอวินอ่ะ
ผมก็ไปกับมัน
โอ้โหไม่แปลกใจเลย
นี่ผมมาเดินไปเข้าห้องน้ำเดินมาอย่างนี้เลยแล้วคนมันเบียด
เห็นปะเบียด
แล้วอยู่ดีเว้ยมีผู้หญิงเข้ามา โอ้
น่าเกลียดมาก
ไม่ด้วยความที่ผมแบบเป็นคนเกรงใจไงไม่ผมก็แบบไม่กูทำแบบนี้ เอวไง
ขอโทษครับขอโทษครับ
อีกรอบอีกรอบอีกรอบ
ว่าแล้วไม่ค่อยอยู่กู
ใครเคยพาผู้หญิงเข้าบ้านตอนพ่อแม่ไม่อยู่
ไอ้เหี้ยคืออะไรแบบนั้นอ่ะ
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
มันปกติมั้ง แล้วเราก็ต้องอยากให้เขาไปดูชีวิตการเป็นอยู่ของ
เออ
น้องมันเรื่องปกติ
ไม่แล้วทำไมต้องพาไปตอนแม่ไม่อยู่พ่อแม่ไม่อยู่ด้วยอ่ะ
สมัยนี้ก็พาดู Netflix ไงแต่สมัยก่อนไม่ใช่สมัยก่อนนะเฮ้ยเธอไปดูแบบโต๊ะคอมเราไหมโต๊ะคอมเราว่างนะ เอ้าทำไมอ่ะไม่พาไปบ้านเราแล้วพาไปไหนอ่ะ
มันต้องพาไปที่เขาสบายใจ
ไม่ ตอนที่พ่อแม่อยู่ไง
ไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดพ่อแม่อยู่อ่ะพ่อแม่แบบจะชอบเอาอะไรมาเสิร์ฟกิน บางทีเราไม่ต้องการกินขนมเราต้องการติว เราต้องการมีสมาธิในการติวเข้าใจป่ะ
ใครเคยโดนผู้หญิงหรือผู้ชายหลอก
เคยไหมวะ
โดนหลอกไอ้วันไร
ไปด้วยเลยป่ะพี่ใหญ่
ไอ้ฟ้าโดนอะไรหลอกอ่ะ
โดนผู้หญิงโดนผู้หญิง
ผู้หญิง
ผู้หญิงใช่หรอนั่นพี่โอ้ยเจ็บมากเลยนะตอนนั้นอะ
ไอ้บอกก่อนเผื่อใครไม่รู้ฟ้าตอนอยู่ม.ปลายเคยมีแฟนเป็นผู้หญิง
ไม่ม.ต้นด้วย
ฟ้าเป็นทอมเหรอ
feel นั่นอะแต่รู้ว่าตัวเองแมนอะ แล้วทีนี้ก็แบบไปจีบเขาอะไรเงี้ยเหมือนเพื่อนก็เชียร์
เพื่อนแบบนี้ป่ะเฮ้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เป็นแบบนั้นเลย
เขามาหลอกอะไร
ไม่เขาไม่รู้ว่าหลอกไหมแต่คือแบบเขาเรียกอะไรอะเหมือน เขาเรียกอะไรวะ
อ่ะกูจะรู้เหรอ
เรื่องมึง
รู้เหรอ
เหมือนแบบก็จีบตรงๆอ่ะให้เขารู้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบไปเที่ยวไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้แต่คือแบบพอผ่านไปเดือนนึงอ่ะมารู้อีกทีนึงอ่ะก็คือเขาอ่ะมีมาตั้งนานแล้ว
โอ้โห เขาหลอกให้รักไม่พอเขาหลอกให้รออีกเขาหลอกให้รออีก แล้วมึงอะไรเนี่ย
ล่าสุดเลย
อุ้ย เราหัวแดงที่มองใส่กระเป๋าพี่เป็ด
โอ้ยหลอก
ใครเคยกระดึบต้นมะม่วง
ยังไงอะ
ม่วงอะ
คือคานอย่างนี้เหรอ
กระดึบยังไง
กระดึบเอวกับต้นมะม่วง
ใครเริ่มถามวะเดี๋ยวคนเข้าใจผิดแต่ต้องขออธิบายด้วยครับคนพลาดผิด
โอเค
ขึ้นภาพให้ อะไรอ่ะ
ไม่ขออธิบายครับขอใช้สิทธิอธิบายคือมันไม่ให้แบบอยู่ดีแล้วผมว่างผมก็ไปแบบกระดึบกระดึบแบบนึกถึงต้นมะม่วงไม่ใช่พี่โดนสั่งให้ถ่าย TikTok
อ๋อ
ถ่ายคลิป TikTok เป็นคอนเทนต์
แต่หนูไม่เป็นแบบตีตูดด้วย
อะไรนะ TikTok เป็นคอนเทนต์
เอาฮาถ้าทุกคนไม่เห็นภาพ
ไม่ต้องขึ้นคลิปดาวแล้ว อ่ะไอ้นี่คำถามนึงนะครับคำถามสุดท้ายเดี๋ยวพี่ถามอีกกันเนี่ยใครเคยจีบสาวอายุคราวเดียวกับรุ่นแม่มั่ง เรื่องมันเป็นอย่างนี้วันนั้นน่ะเราเคยไปเที่ยวกันต่างจังหวัดแล้วเราเช่าพูลวิลล่าแล้วไอวินอ่ะคุยกับหญิง อยู่แค่นั้นพอดีใช่ไหม
ในโปรไฟล์
ในรูป เหมยตูหน้าเล็กๆขาวๆ
สวยเลย
สวยอ่ะง่ายน่ารักเลยครับ
น่ารักเลย
Korea เลย
ใช่ feel Korea เลยแต่พอมาจริงอ่ะ
Korea เลย คอเคลียร์
คือบอกว่าวันนั้นอ่ะไม่ได้ทำอะไรกัน
ไม่ได้ทำ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับสิ่งที่เกิดขึ้นวันนั้นมีแค่ไอวินอ่ะนั่งคุยปัญหาชีวิตกันแบบปรึกษาชีวิตอ่ะแบบ
ปรับทุกข์อ่ะ
ใช่
แล้วไม่ใช่คุยปัญหาชีวิตไอวินด้วยนะ
ปัญหาชีวิต
เขาอ่ะ
เขาเล่าให้มึงฟังด้วยเหรอ
เนี่ยโอ้พี่เลี้ยงแมวทุกวันนี้ทำงานไม่มีใครเลี้ยง
ก็เท่านี้แล้วกันสำหรับการทำความรู้จักของวันนี้
อันนี้ ของปีนี้
ของปีนี้นะครับ
ปีหน้ามีเรื่องอีกเหรอ
ไม่ก็ถ้าเรามีคนใหม่มาก็ทำความรู้จักกันใหม่
อ๋อ
ก็หวังว่าวันนี้แบบพวกเราน่าจะแบบสนิทกันมากขึ้นได้รู้เรื่องแบบ secret เรื่องแบบ insight ของกันและกันจริงๆมีอีกหลายเรื่องครับทุกคนแต่มันออกอากาศไม่ได้อันนี้คือเรื่องที่สแกนแล้วและที่คิดว่าออกอากาศได้นะครับก็เจอใหม่คลิปหน้ากันนะครับผมทุกคนก็สำหรับวันนี้ไม่เอามาสแกนช่องแพลาครับเพราะว่าลาทุกคนเจอใหม่คลิปหน้าครับเจอกัน
บ๊ายบาย
Ananped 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 yeah.